สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูนะครับ วิธีการย้ำคลัตช์แบบถูกๆนะครับ ย้ำแบบถูกๆนะครับ ฉุกเฉินนะครับ คือของไม่มีแล้วครับ แล้วผมก็ขี้เกียจนะครับ มันจะขยับได้นะแรกๆ ตอนนี้ผมทำไปแล้ว มันจะขยับซ้ายขวาได้เลย เนี่ย เชื่อม เชื่อมติดไว้เลยสี่มุม ง่ายๆครับ แต่ว่าระวังตรงเฟืองมันนะ เฟืองมันในตรงแถวๆเฟืองมันนะเออ ก็ให้ระวัง อย่า อย่าไปเชื่อมโดนตรงเฟืองมัน เดี๋ยวมันจะ ห่อน มันจะมีปัญหานะครับ ก็เชื่อมแตะๆไว้ให้มันติดกันนะครับ เอาพออยู่ เอาพอดีนะ ประมาณนี้นะครับ ก็ แน่น ไม่ขยับนิ่งเลยครับ แบบนี้ก็ บอกว่าก็โอเคนะ ลองใส่เข้าไปแล้ว โอเคครับ ผมก็เอาไว้เท่านี้ก่อน บ๊ายบาย